อ่ะตีได้เลยอ่ะอ่ะอ่ะตีตี อย่าเพิ่งเนี่ยตั้งตัวก่อนตั้งตัวอ่ะตีแล้วตีตีตีแล้วอย่าสูงมากอย่าสูง
เดี๋ยว
เอาต่ำๆอ่ะตีแล้วตีเลยเพี้ย เพี้ยเพี้ยเพี้ยอ่ะตีแล้วเออเพี้ยเพี้ยเพี้ยแรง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 
เออ ไอ้หนูไอ้หนูลุกลุกลุกตีแรงๆเลยคิดว่าไม่ใช่หัวพ่อหัวแม่เรา
อ่ะ อ่ะ
เอาเต็มที่เลยเต็มที่
เต็มที่
อ่ะตีตีแล้วเออเออ เออเออเดี๋ยวเพื่อเล่นมึงเหรอ
เออ
มันไม่เจ็บ
เออว่ะ
เออบอกมันไม่เจ็บ ไม่เจ็บเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เจ็บเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออไม่เจ็บ
ตีอย่างเงี้ยไม่เจ็บ
อืม
อย่างเงี้ยเจ็บ โอ้ยกระดาษกูไปไหนเปล่าเนี่ย้
โอ ย ห่วงหัวกูเนี่ย
พวกพ่อ
โอ้โห
ไม่เจ็บ
มึงตีถ้ากูพูดภาษาอังกฤษได้คำ
yes
no รู้จักภาษาอังกฤษปะ
เออมาในวัดแล้วเราต้องเล่นอะไรเกี่ยวกับในวัด
ฮะเฮ้ย
มาในวัด
โอ้ประธานโทษลืมไปเหรอ
เออ
เมื่อกี้กูมาทำสังฆทานที่วัด
เออ
เข้ามาถึงที่วัดก่อนจะเล่นตลกมาทำสังฆทานที่วัด
ครับ
พอทำสังฆทานเสร็จปั๊บเดินออกเลย
อ่า
อืม
หลวงพี่ทักกูเลย
ทักว่า
ถามว่า
โยมโยมโยมมานี่ก่อน
อืม
มารับพรก่อน กูก็เลยบอกหลวงพี่ไปอ๋อตอนนี้พรผมยังกลัวอยู่เลยครับ
นี่เฮีย คนละพร
มึง
ไอ้นี่
ฮะ
ไปเอา
ไอ้นี่มันพรช่างกิจ
เออเหรอ
คนละพร
เออ
กูก็ไม่รู้กูก็ไม่กล้ารับเดี๋ยวนี้เข้าวัดไม่กล้ารับพรเลยกู
จะบอกจะบอกให้นะ คุณทศพลคุณไป รับพรไปอะไรนะเขาเรียกว่าถวายสังฆทาน
อ่า
ผมนี่ก่อนเข้ามาตลาดบางแค
มีอะไร
นั่งกินหมูเตะ หมูเตะเขาดัง
แล้วก็เกี่ยวอะไรกับ
เออไปไปสั่งกินยี่สิบไม้
เออ
บอกน้องเช็คบิลเลย
เออ
ไอคนเช็คบิลเสือกเป็นคนใต้
ว่าไง
มันเดินมาถึงมันมองมันบอกร้อยไม้ร้อยไม้
แปลว่าอะไร
กูบอกกูกินแค่ยี่สิบไม้กูไม่ได้กินร้อยไม้ ไอ้ชิบหายแล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหนจ่าย
ภาษาคนใต้เขาบอกร้อยไม้ร้อยไม้ดีกว่าว่าอร่อยไหม ไม่ใช่ให้มึงกินร้อยไม้
เอา เอาเหรอ
ไอ้หน้ามืด
แม่งเลยไม่มีเงินจ่าย
มึงไม่รู้ภาษาใต้ภาษาใต้ต้องผมเนี่ยฮะ
เออ เหรอ
อ้าวพอรู้
รู้เหรอ
คนใต้เขานี่อยู่
คน
อยู่ลุงอยู่ลุง
อยู่พัทลุง
อยู่อยู่กับลุง
เดี๋ยวจะถีบอยู่กับตีนกูเนี่ย
อ่าว่าว่าภาษาใต้ได้นิดน้อย
คนใต้ได้เหรอ
คนใต้เนี่ย
มารถอะไร
ฮะ
มากับใคร
มากับเพื่อน
มากับเพื่อนเป็นคนใต้
เออ คนใต้
บ้านอยู่พัทลุง
พัดลุง
เหรออย่างอย่าง
อย่างกะปิกะปิเรียก
เขาเรียกอะไร
เคย
ปี
เคย
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคุกเคย
โอ้ กะปิ
เคย
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคุกเคย
มึงเคยกินข้าวคลุกกะปิเคยหรือไม่เคย
เคย
ก็ตอบเข้าไปดีว่าไม่เคย
มึงนี่ห้วนจังวะ
เออ
อย่างข้าวต้มมัด
เนี่ยหอกกล้วย
ไส้เผือก
เนี่ยห่อเผือก
ไส้กล้วย
เนี่ยห่อกล้วย